พรรคประชาธิปัตย์จะสูญพันธุ์ในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือไม่ Let's Talk วันนี้มาวิเคราะห์ประเด็นนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Let's Talk นะคะปมประเด็นสำคัญทางการเมืองที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของบรรดาพรรคการเมืองที่ตอนนี้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในช่วงที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยเรามักจะเห็นความเคลื่อนไหวของพรรคการเมือง มีสสไหลเข้าสสไหลออก อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าสิ่งที่ดูเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยปกติ นั่นก็คือความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะนับตั้งแต่มีการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์มีนัยยะทางการเมืองที่จะต้องถอดรหัสนะคะ คือถ้าไล่ย้อนกลับไปในการเลือกตั้งเมื่อปี 62 เนี่ยนะคะจำนวนสสของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญในพื้นที่หลายภูมิภาค โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ แม้ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะได้สสมากที่สุดในภาคใต้เมื่อเทียบกับพรรคการเมืองอื่นนะคะ แต่ถ้าย้อนกลับไปในการเลือกตั้งครั้งก่อนหน้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าจำนวนสสของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยลดลง ในขณะที่พรรคอื่นๆ อย่างเช่นพรรคพลังประชารัฐเพิ่มมากขึ้น หรือแม้กระทั่งพรรคภูมิใจไทยก็มีสสเพิ่มมากขึ้น และที่น่าสนใจก็คือนับตั้งแต่มีการเลือกตั้งเมื่อปี 62 เนี่ยมีขุนพลนักเลือกตั้งของพรรคประชาธิปัตย์ที่เคยเป็นคีย์แมนคนสำคัญเนี่ยลาออกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นคุณกรณ์จาติกวณิชนะคะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะหลังจากที่คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเนี่ยลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับนายกรัฐมนตรี แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็กลายเป็นพรรคการเมืองที่มีความเนื้อหอมมากขึ้น แล้วก็มีข่าวว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยใช้วิธีการตกปลาในบ่อเพื่อน จนคุณชวนหลีกภัย คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ต้องออกมาเบรกว่าการทำการเมืองแบบสร้างสรรค์เนี่ยมันจะต้องไม่ใช้วิธีการล่าเหยื่อ ไม่ใช่วิธีการตกปลาในบ่อเพื่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปดูบรรดาสสหรือว่าสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะคะหลายคนก็เป็นคนของประชาธิปัตย์เดิมค่ะทีนี้พอเราพูดถึงรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเรารู้แล้วว่ามีคุณพีรพันธ์เนี่ยนะคะเป็นหัวหน้าพรรค การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในปี 2566 เนี่ยมันจะมีความร้อนแรงมากนะคะเพราะเราไม่รู้เลยว่าอนาคตทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ก็ดีหลังจากนี้จะเป็นยังไง รวมไปถึงพลเอกประยุทธ์จะยังอยู่กับพรรคพลังประชารัฐไหมถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่กับพลังประชารัฐแล้วไปอยู่รวมไทยสร้างชาติ จะมีบรรดาขุนพลเลือกตั้งเนี่ยไหลไปอยู่รวมไทยสร้างชาติอีกไหมแล้วประชาธิปัตย์เลือดจะไหลออกอีกหรือไม่ก่อนหน้านี้อาจารย์ไตรรงค์สุวรรณคีรีนะคะก็ไขก๊อกลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ถือได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญ หลังจากที่อาจารย์ไตรรงค์เนี่ยลาออกก็มีสสปุ้ยพิมพัทรา อันนี้เป็นสสเขตนครศรีธรรมราชก็ลาออกไป ยังไม่รวมคุณรังสีมานรอดรัศมีที่ตอนนี้ทำโพลเรียบร้อยแล้วนะคะบอกว่าโอ้ย ยังไม่บอกหรอกว่าออกจากประชาธิปัตย์แล้วแต่ทำโพลแล้วอะคือถามประชาชนแล้วว่าอยากให้รังสิมาอยู่พรรคไหนรังสิมาจะไปอยู่พรรคนั้นนี่กลายเป็นวิกฤตของพรรคประชาธิปัตย์อาจจะกลายเป็นมรสุมลูกใหญ่ที่พรรคประชาธิปัตย์ต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้รวมไปถึงสสเลือดใหม่อย่างคุณตั้นจิตภัทรก็มีข่าวว่าถูกจีบนะแต่คุณจิตภัทรก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่ายังอยู่กับประชาธิปัตย์คุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขก็มีข่าวว่า จะถูกจีบไปอยู่กับพรรคอื่นหรือเปล่าช่วงที่ผ่านมาก็มีภาพที่ไปนั่งทานข้าวกับคุณอภิสิทธิ์กับคุณอนุทินหลายคนก็จับตาว่าเอ๊ะหรือคุณสาธิตจะปันใจหรือเปล่านะคะต้องจับตาดูว่าอนาคตทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์หลังจากนี้เนี่ยจะก้าวข้ามผ่านมรสุมเลือดไหลออกไปได้หรือไม่ล่าสุดคุณนิพนธ์บุญญามณีนะคะในฐานะคนที่คุมการเลือกตั้งของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ออกมาบอกเลยนะคะว่าประชาธิปัตย์กำลังเจอศึกหนักจริงๆแล้วก็การเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์อาจจะต้องมีการปรับทัพใหญ่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ระหว่างการถ่ายเลือดลองคอมเมนต์กันเข้ามานะคะท่านคิดว่าพรรคประชาธิปัตย์ ทำไมถึงเดินมาถึงจุดนี้ และพรรคประชาธิปัตย์จะก้าวข้ามปัญหาที่เกิดขึ้นได้หรือไม่ ลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ นี่คือทั้งหมดของ Let's Talk ค่ะ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ